สวัสดีครับมาเจอกับตั้งตีหลักถูก Channel นะครับและเสียตีครับวันนี้เสียตีพาไปซื้อนมขาไก่ครับไปครับจากเอียกหลักถูก Channel ครับ เนื้อละเอียดเลย ดูเนี่ย แล้วจากเอียกอยู่กับกูครับ ไอเอียกครับ
ไม่ได้ขายแล้วของอ่ะ
เออว่าไปใกล้ๆครับ
หยุดแล้วมาด้วยนะ
แช่
นะ
ครับ
แล้วบอกแม่เนี่ยยกไข่ตะเอียนเขาไปแล้ว ยี่สีมึงไม่ใช่โง่นะมึง
แล้ว
ยี่สิบบาทเอายี่อันยี่สิบอันเดียว
โทเนี่ยโทมันปกติดีๆเนี่ยฉันเรียน
อันยี่สิบอ่ะ
เออ
ซื้อเข้าไปอีกเนี่ยโอ้
เออ
มันจับจริง
แล้วก็ได้ไปซื้อนมห้าบาทเลย
มันไม่ใช่เนี่ยแต่ดีๆมันลองมากัน
ไม่เกี่ยว รูปแค่นี้เขาก็รอแล้วถ่ายรูปหลวงพ่อเขานี่เอออ่อนทุกซ้ายเลย
ลอง เออ
หลวงพ่อไปไหนไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
พ่อไปทำงานดึกครับ
โทรศัพท์สองทีมันไม่ไม่ติดทำอยู่ตรงไหน
ปะเดินทางกลับบ้านต่อครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ฝากติดตามนักตีหลักถูก Channel และเสียตีด้วยครับ